สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวาน ชาแนล นะคะ มาชมสวนผลไม้เป็นสวนผสมนะคะ มะนาวเคยทำคลิปไปแล้ว ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะคะพี่น้อง เวลาที่แดดร้อนๆ น่าสงสารต้นไม้มากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรดน้ำแต่ก็ไม่เหมือนกับมีฝนนะคะ ต้นทุเรียนก็เติบเติบโต แต่ว่าถ้ามีฝนลงมาก็จะดูสดชื่น มะนาวถ่ายตอนพลบค่ำนะคะ ตอนเย็นๆตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะคะ ต้นทุเรียนก็เริ่มนอนแล้ว ใบเริ่มตกลงมาไม่สะพรั่งเหมือนตอนเช้าๆนะคะ พี่น้อง มาชมสวนของมะนาวกันเลยนะคะ สวนนี้เป็นสวนผสม ซึ่งจะมีไม้ผลหลายชนิดนะคะ มีมะม่วง ทุเรียน ลิ้นจี่ แล้วก็อะโวคาโด เอ่อ ลำไย แล้วก็มีมะยงชิดด้วยนะคะ ก็มีหลายอย่างมาก ชมสวนกันเพลินๆเลยนะคะ อากาศตอนเย็นไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น ส้มโอ ฝรั่ง มะนาว แล้วก็อินทผลัมนะคะ ก็ปลูก ปนเปกันไปอะค่ะ ผสมผเสเปปน ไปกันตามเรื่องตามราวนะคะ ฝรั่งก็ออกลูกแล้วดกด้วยนะคะ ปลูกได้ปีเดียวนะคะ ปีเดียว อินทผลัมก็โตวันโตคืนนะคะพี่น้อง ตอนที่เอามาปลูกต้นเล็กนิดเดียวเอง ไม่คิดว่าจะรอดด้วยซ้ำไป สั่งสายพันธุ์มาจากทางใต้นะคะ ทางใต้ โตมากแล้วนะคะ คลิปนี้มะนาวก็ขอฝากไว้แต่เพียงสั้นๆเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของมะนาวหวานชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ